กินอิ่มแล้วพร้อม
จ้า ได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามาเบิ่งข้าวจี่เนาะค่ะ ข้าวจี่ออร์แกนิกค่ะ เพื่อสุขภาพ ข้าวจี่ออร์แกนิคเพื่อสุขภาพ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ โอ้ย ไม้เท่าใดค่ะ
5 บาทจ้า
ห่วย ลองข้าวจี่ออร์แกนิกเพิ่นจักไม้ดู เออ
<chuckles>
กิน
ไม้ละ 5 บาทจ้า
จ้ะ ไม้เดียวได้อยู่ดอกเนาะ
ได้ค่ะ
อัน ลองไปหลาย กินไปหลายแล้วยังวะ ไอตอกไอติมก็กินแล้ว
หยิบเลยนะคะ
ค่ะ นี่ เอฟซี พ่อแม่พี่น้อง ข้าวจี่ค่ะ
<chuckles>
5 บาท 5 บาทเด้อค่ะ เด้อค่ะ ป้าซิมเบิ่ง
อยู่วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ 15 บาทจ้า
เอ้า คุณพี่ สิเว้าหยังเว้าเอ้ย บอกเพิ่นเลย
อ๋อค่ะ เป็นข้าวจี่ออร์แกนิกค่ะ
ค่ะ
เชิญได้นะคะ อยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นค่ะ
ค่ะ
เป็นข้าวจี่โอท็อปของกันทรวิชัยค่ะ
ค่ะ ข้าวจี่โอท็อปกันทรวิชัย โอ้แซ่บเด้อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อย บ่มีอันปลาร้า
มีค่ะปลาร้าสับก็มี
จิ้มเนาะ
ปลาร้าก็ทำเองนะคะ
ค่ะ
จิ้มได้เลยค่ะ
ปลาร้าค่ะ
ทำเองค่ะ
ปลาร้าเพิ่นก็เฮ็ดเอง เพิ่นมาจากกันทรวิชัย
ค่ะ
จ้ะ มึง แม่พี่น้อง ตาแซ่บเด้ ตาแซ่บ ตาแซ่บ บ่ตาแซ่บล่ะ
<chuckles>
แซ่บอีหลี นี่ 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 ป้ากินนี่แซ่บ แซ่บค่ะ แซ่บ
ค่ะ มาเที่ยววัดป่าวังน้ำเย็นเชิญนะคะ อยู่ที่หน้าศาลาวัด 112 ค่ะ
ศาลา 112 หมายถึง
นี่ค่ะ
เสา 112 ต้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ชื่อศาลา 112 ค่ะ
ชื่อศาลา 112
จ้ะ มีศาลาสามฤดู ศาลาไม้ตะเคียนทอง ฝั่งโน้น
ค่ะ ข้าวเพิ่นนิ่มนิ่ม เอฟซี เพี้ย เป็นตากินหลาย อืม อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก ข้าวนิ่มข้าวอ่อน เพี้ย เป็นตากินตาแซ่บหลายเด้ค่ะ FC พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่จ้ะ นี่ แล้วนี่คือข้าวเกรียบหยังค่ะ
เป็นข้าวเกรียบเห็ดค่ะ มีเห็ดข้าวโพดแล้วก็มันม่วง
อืม ข้าวเกรียบ
ทำจากเห็ดหอม
อืม
ข้าวโพดแล้วก็มันม่วง
ค่ะ ถุงเท่าใด ถุงละ 35 บาท
ใช่ค่ะ 35 3 ถุงร้อย
อืม ตาแซ่บ ตาแซ่บ
มีไข่ ถุงละ5 บาทค่ะ
อืม ค่ะ นั่นมาอุดหนุนได้เด้อค่ะเด้อ ของคุณพี่เพิ่นขายหลายอย่าง มีข้าวจี่ ข้าวจี่เพิ่นก็ย่างร้อนร้อนล่ะค่ะ มี ปลาร้าสับ ปลาร้าบองให้พร้อม ค่ะ ผู้ใดแวะมาทางศาลา 112 เนาะ
ค่ะจ้ะ
ค่ะ
ถ้ามาวัดป่าวังน้ำเย็นเชิญได้ที่หน้าศาลา112ค่ะ
ค่ะ